สวัสดีนะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับสองวันแล้วไม่ได้ลง วันนี้จะลงไว้สักคลิปหนึ่งนะครับ เอาไม่ยาวมากสักสองสามนาทีนะครับ เดี๋ยวจะโพสต์หน้าเฟซตัวเองด้วยตัวนี้เป็นไมลอยโปรยูโรเทคนะครับ เป็นโปรตองเจ็ดนะครับ ตัวรุ่นใหม่ ย้ายคลื่นได้เสียงดีมากครับ ลองแล้วสามสี่สิบเมตรนี่ไม่หลุดเลยนะครับ มาพร้อมกล่องครับ สภาพใหม่มากนะครับผมนี่ขายอยู่ สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง รับเองลดไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ มิกตัวเล็ก ห้าร้อย บาทนะครับบลูทูธ ยู เอส บี ครบนะครับ ใช้งานปกตินะครับนะพวกสายสัญญาณนะครับ เส้นละร้อยสีม่วงครับครับเอ็กซ์เปคคอนซีครอมแหลมมีครบนะครับครับวอยวอยเจ็ดห้าศูนย์คอมห้าศูนย์วอยคอมสี่สี่มีครบนะครับ Power Amp ก็จะมีเทคโน เอ็ม เอ หมื่นนะครับ ตัวนี้อยู่ หกพัน กว่าบาทนะครับ ใช้งานปกติใช้ลองประจำนะครับ ตัวนี้ครับ ก็จะมี เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง นะครับ เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง ตัวนี้อยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เอ็กซ์ แอร์ สิบสอง ตัวนี้นะครับ ราคาก็ต่อรองหลังไมค์ได้นะครับนิดหน่อย จะเป็น cross ดิจิตอลนะครับเขาเรียกอะไรนี่ Audio Flex อะไรสักอย่างนี่แหละครับ มาพร้อมสายนะครับซัมเมอร์อยู่ข้างหลังนะครับ test แล้วนะครับ ตัวนี้ปกติครับ ตั้งไว้เป็นสองทางนะครับ ลองเมื่อวานครับ Power Amp Botech พันนะครับ ตัวนี้พันวัตต์ ตัวนี้ก็อยู่ ห้าพันกว่าบาทนะครับ สอบถามได้นะครับ ตัวนี้เป็น Modify เอ็ม ซี สองพันสี่ วี แซด นะครับ เอ็ม เค ทู ตัวนี้ก็จะอยู่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ สี่พันห้าร้อย ครับนะครับ ตัวนี้เป็น แอมคราวประกอบนะครับหม้อแปลง ซิงมีซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวนี้อยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทสวยมากครับ ตัวนี้เป็น โอ เจ สองพันสี่ร้อย วัตต์หม้อแปลงสามลูกนะครับ ตัวนี้อยู่ แปดพัน กว่าบาทนะครับผมอ่ะสนใจตัวไหนก็ว่ากันไปครับผม สอบถามได้ cross มีอยู่สองตัวนะครับสองทางสามทางใช้งานปกตินะครับผมเนาะ mix ครับ mix ตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ mix ตัวนี้อยู่ สามพัน ปลายๆนะครับ สามพัน ปลายๆนะครับผม เอส พันสอง ก็ยังอยู่นะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ไฟเฉียงสภาพสวยครับ cross Power Amp นะครับ คมสัน สองพันสี่ K Power รุ่น สองพันสี่ Kentech ตัว สองพัน เอ็กซ์ พี Series นะครับ ตัวนี้จะเป็น Switching Pro Eurotech ตัวนี้ก็อยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เอ็ม เอ สองพันห้าร้อย Modify เอ็ม ซี ห้าพัน นะครับ แท่นละ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับผมไม่ลอยตองเจ็ดครับ ตองเจ็ดรุ่นเก่านะครับเนี่ยเนี่ยนะครับ จะมีตัวนี้ราคาอยู่ แปดร้อย บาทนะครับ ใช้งานปกติทั้งสองตัวนะครับ ไม่ลอย ทำกำลังได้ทำความสะอาดนะครับซูเปอร์แมน ตัวคมสัน สี่พัน นะครับ ตัวนี้อยู่หมื่นต้นๆนะครับนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ power amp นะครับ ด้านหลังก็ยังพอมีนะครับ ยังไม่ได้จัดดีนะครับงานเยอะเหลือเกินอยู่นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ มาลานี่มีอยู่ สาม ตัวนะครับ สองหกศูนย์ พี ก็จะอยู่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ อาร์ ที เอ ก็อยู่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับผม ก็มีซิมเน็กนะครับตัวนี้ พร้อม stage box อ่า plate นะครับ <laughs> ว่ากันไป ตามนี้นะครับ ใช้งานปกตินะครับ เอาเดี๋ยวส่งท้ายหน่อยหนึ่ง เกือบยาวแล้วนี่เอาส่งท้ายดอกลำโพงยังมีเหลืออยู่เยอะนะครับ เมื่อวานแพ็คแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ ดอกลำโพงนะครับ ก็จะมีอุดร ปทุมธานีแล้วก็ สมุทรปราการเนาะเมื่อวานไอ้ระยอง ระยองนะครับป๋าทางมาตาพุทธนะครับ อ่าครับผม อ่ะ จะมานำเสนอแหลมจรวดนะครับ เหลือเยอะอยู่ครับ นะประมาณนี้เลยนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ดี เจ็ดห้าศูนย์ ใช้งานปกตินะครับ เหลืออยู่สองตัว เหลืออยู่สองตัว ตัวละพันหนึ่งร้อยบาทนะครับ สนใจตัวไหนสอบถามได้นะครับผมเนาะ ดอกลำโพงของ rack ใส่ไฟบีมนะครับของดีไลท์สภาพยังดีอยู่มากครับล็อกเข็นได้ปกติล็อกได้ด้วย ใบละพันห้ายังไม่รวมส่งนะครับ เมเจอร์ปิดแล้วนะครับ มัดจำรอมารับนะครับสองใบ ครับผม นะ ก็ไม่รู้จะนำเสนออะไรนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านที่ติดตามนะครับผมเนาะ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ติดต่อได้นะครับ ติดต่อทางไลน์ได้ตลอดนะครับ ข้างหน้าก็จะมี ตู้ลำโพงนะครับ อันนี้โกดังใหม่โกดังเก่าฝั่งนู้นนี่ตู้เหลืออยู่ประมาณ สามถึงสี่สิบ ใบนะครับผม อ่ะโอเคครับ ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามครับผม